เออ สวัสดีครับ มีใครรู้จักเกมนี้บ้างไหมเอ่ย มันเป็นเกมลุงหลงป่า ก็จะมีคนที่เคยเล่นกับคนที่ไม่เคยเล่น แล้วอยากลองเล่น หรือกลับมาเล่น เกมนี้ก็คือใช้ปลั๊กอิน Flash Player สอนวิธีเปิดปลั๊กอินให้เล่นได้ โดยใช้ Google Chrome เนาะ เบราว์เซอร์ Google Chrome เปิด เปิดเสร็จแล้วมาที่ด้านบนขวามุมขวาบน ที่เป็นจุดสามจุดเรียงกันมาคล้ายๆไข่ปลา กดเข้าไป เข้าไปคำว่า Setting กดเข้าไปเลยครับ หลังจากนั้นก็คือ ซ้ายอยู่ประมาณซ้ายบน ที่เขียนว่าที่เป็นรูปโลก Privacy and Security กดเข้าไปเลย จากนั้นกด Site Setting กดเข้าไปเลย แล้วเลื่อนเลื่อนลงมาครับ ในหมวดของ Content Content ก็จะเจอคำว่า Flash อันนี้ Flash Player Flash โดนบล็อกอยู่ เราก็กดเลื่อนตัวนี้เปิด ก็เป็นอันใช้ได้นะหลังจากนั้น ลองหาเกมเล่น เกมแฟลช Flash Player เกมทำลายคอม กด Allow กด Play เฮ้ย ฟังดีดิคอม Error นี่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 คีย์บอร์ด โอ้โห มือแข็งแรงมาก ตบเคสพัง ต่อยต่อยต่อยโอ้โห มือแข็งแต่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 โอ้โห สุดยอด ความแข็งแรงครับผม โอ้โห ไม่เหลือ โอ้โห ยังพังต่อได้อีก เด็กๆไม่ควรทำตามนะครับเนี่ย นี่คือเกม เกมระบายอารมณ์ โอ้โห ทำได้เฉพาะในเกมนะ ถ้าข้างนอกนี่ เรื่องจริงนี่ โดน โดนพ่อแม่ผู้ปกครอง โอ้ กดกดกดโอ้ยไม่พังอ่ะเนี่ยพังยากจังเลย อ่ะ โอ้โหเมื่อยมือเมื่อยนิ้วอ่ะ กดจนเมื่อยนิ้วอ่ะ โอ้เมื่อยนิ้วอ่ะ เมาส์เราพังก่อนเนี่ยเมาส์ของจริงพังก่อนเนี่ย เออฮือ โอเค พอแค่นี้กัน ถ้าเห็นคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ กด ติดตามกด subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ